สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันต่อในบทของ if else นะครับผม โอเค if else คืออะไร มันคือโครงสร้างการควบคุมที่ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขนะ เช่น เราอาจจะมีเงื่อนไขที่มันเป็นจริง เออ ถ้ามันเป็นจริงเนี่ย เราจะให้มันทำอะไร แล้วเงื่อนไขที่มันเป็นเท็จเนี่ย เราจะให้มันทำอะไร นี่คือการใช้ if else นะครับผม ซึ่งสมมตินะ ผมอาจจะยกตัวอย่างขึ้นมาว่านายเต้เนี่ย จากโจทย์นะครับ นายเต้เนี่ยได้คะแนนเกิน 50 คะแนน เขาจะไม่ต้องติด F แล้วถ้าคะแนนน้อยกว่า 50 เนี่ย เขาจะติด F ถ้าเราคิดเป็นโค้ดก็คืออ่ะ if ก่อน เราตั้ง if ขึ้นมาบอกว่า เออ ถ้านายเต้เนี่ยได้คะแนนเกิน 50 คะแนนนะ เขาจะไม่ต้องติด F แต่ก็คือ else แต่ถ้าคะแนนเนี่ยน้อยกว่า 50 นะ เขาจะติด F ซึ่งจากโค้ดเนี่ยผมก็บอกว่า เออ สกอร์เนี่ยสมมตินะนายเต้อาจจะสอบได้ 51 คะแนนนะครับผม มันก็เช็คเลย if เนี่ย เออ 51 เนี่ย สกอร์ของเราที่เก็บค่า 51 ไว้นะ 51 เนี่ย มันมากกว่าเท่ากับ 50 ไหม ถ้ามันมากกว่า เออ เราก็บอกว่าไม่ติด F แต่ถ้าทะลึ่งมันดันไป 49 มันก็จะมาทำในส่วนของ else มันก็จะบอกว่าติด F นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ if else นะ โอเค ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ if else ครับ มันยังมี elif นะครับ หรือก็คือพูดง่ายทีก็คือ else if คือถ้าอย่างอันเนี้ยคือ if else เออ ผมขออภัยผมพูดผิด <laughs> ก็คือ if else แต่จริงอะ elif แต่ตามหลักนะ ถ้าตามภาษาทั่วไปมันก็คือ else if นั่นแหละเออซึ่งขออภัยที่หน้าแรกผมพูดเป็น else if ไปนะครับผมก็ if ก็คือส่วนแรกถ้ามันเป็นจริงก็คือให้ทำอะไร else ก็คือถ้ามันเป็นเท็จอะให้มันไปทำอะไรเนาะเออถือว่าเราเคลียร์นะ โอเคครับ ไปต่อ ต่อไปก็ else if คือผมอะไม่อยากจะเรียกว่า เออ elif เท่าไหร่นะ ผมจะเรียกว่า else if แล้วกันนะขออภัย ก็คือเป็นเงื่อนไขที่เราอาจจะอยากเช็คอะมากกว่าหนึ่ง เช่น สมมุตินะ จากข้อนายเต้เมื่อกี้ เราบอกว่าถ้าคะแนนอะมันมากกว่า 50 ใช่ไหม เราบอกว่าไม่ต้องติด F เออ แล้วผมอาจจะสร้าง elif ขึ้นมาอีกบอกว่า แล้วถ้าคะแนนอะมันน้อยกว่า 50 นะ น้อยกว่า 50 แล้วไม่น้อยกว่า 0 อย่างเงี้ย เออ ไม่น้อยกว่า0คือจริงๆ ถ้าเราใช้ else อ่ะ มันก็อาจจะประกาศบอกเราเลยว่า เออ ก็ติด F ไง แต่เราดันรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีกรณีพิเศษ เช่น คะแนนอาจจะติดลบอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะแจ้งเป็น error ออกมา เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลย if ตัวแรกขึ้นมาบอกว่า เออ ถ้าเกิน 50อ่ะไม่ติด F แต่ถ้าคะแนนน้อยกว่า 50 แต่ไม่น้อยกว่า 0 เราจะบอกว่าติด F แบบเนี้ย แล้วถ้ากรณีอื่นๆที่มันเกิดขึ้น เช่น กรณีติดลบ เออ ถ้าอย่างเงี้ยเราจะแจ้ง error ออกมา นะครับ นี่ก็จะเป็นการใช้ else if เนาะ ซึ่งคือถ้าอย่างตัวอย่างเนี่ยผมก็บอกว่า เออ ถ้าคะแนนเกิน 65 เนี่ย จะได้เกรด C นะ ก็จะอยู่ในบล็อกของ if เนาะ แต่ถ้าเกิน 50 คะแนนเนี่ย เราจะบอกว่าได้เกรด D แล้วกันนะ ก็จะทำงานในส่วนของตัว else if เนาะ แล้วก็ถ้าคะแนนน้อยกว่า 50 เนี่ย เราก็จะบอกว่า ก็จะได้เกรด F ซึ่งมันก็จะแจ้ง มันก็จะไปอยู่ในส่วนของ else นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค ซึ่งนายเต้ได้ 47 คะแนนนะ จากโค้ดก็บอกเลยว่าติด F เนาะ โอเค ต่อมาก็จะเป็น condition ซึ่ง condition อ่ะจริงๆอ่ะเราได้เรียนไปใน บทก่อนหน้าละ พวก operator พวก condition เนาะ เราได้หยิบมาใช้บ้างละ ซึ่งผมเคยบอกไว้ในบทนั้นว่า พวก operator พวก condition เนี่ย มันจะไปมีบทสำคัญในส่วนของ if else นะครับ ซึ่งโอเค คือถ้าเราดูจากสไลด์ก่อนหน้านี้เราพบว่าเออเนี่ยเงื่อนไขก็เล็กๆน้อยๆเนาะไม่ได้เยอะ แต่พอมาหน้านี้ครับ มันเยอะขึ้นมาก ๆ นะครับผม ถามว่าเราจำเป็นต้องใส่ condition เยอะขนาดนี้ไหมคำตอบก็คือในการเขียนโปรแกรมครับผม เราจำเป็นต้องใส่แบบ ละเอียดที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ เพราะว่าการเกิด error หนึ่งครั้งครับผม มัน คือถ้ามันเกิดตอนเราพัฒนาโปรแกรมครับ มันไม่มีปัญหาหรอกครับ ใช่ไหม แต่ถ้าเราทะลึ่ง deploy ไปแล้วครับ มันแก้ได้ยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเขียนโปรแกรมนะครับ มันเลยมี ถ้าอย่างภาษาที่มันสูงขึ้นไปอาจจะเป็น try it catch นี้นะครับผม การเช็คเนาะconsole.log นี้น่าจะมีให้เอาไว้ให้เราเอาไว้ตรวจ error เนาะ ซึ่งมันก็จะเอา if if else if else อย่างเงี้ย เอาไปผนวกกับตรงนั้นอยู่แล้ว เพื่อช่วยในการดัก error ที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับผมนอกเรื่องไปไกลละนะก็ condition ของเราก็จะมีเท่ากับไม่เท่ากับน้อยกว่ามากกว่า น้อยกว่าเท่ากับเนาะมากกว่าเท่ากับ and or นะครับผม ซึ่งเอาไปใช้กับ if ได้เนาะ ก็นี่ก็จะเป็นระบบให้เกรดเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเขียนกัน อันนี้ก็เป็นแบบทดสอบที่ผมพยายามเตรียมไว้ให้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำส่วนแรกกันก่อน ก็คือส่วนของการทำ สกอร์วัดเกรดแบบละเอียดยิบนะครับผม โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนเปิด VS Code ขึ้นมาเลย หลังจากที่ทุกคนเปิด VS Code ขึ้นมานะครับผม ก็ให้เป็น new file นะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น ep7 เนาะ ep7.py แบบนี้ if else จะเป็นบทที่เรียกว่ายาวนานนิดนึงเนาะ ผมพยายามจะละเอียดที่สุด เพราะว่ามันเป็นบท ที่สำคัญสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผม โอเค เรามาเริ่มจากการทำ if ปกติก่อน การใช้ if ปกติ สมมติผมสร้างเป็นสกอร์นั่นแหละ สมมติสกอร์เท่ากับ 1 เอาแบบง่ายๆนะ เอ้ย ง่ายๆ ผม if บอกว่า เออ สกอร์เนี่ย เท่ากับเท่ากับนี่ใช้ operator ช่วยนะ ถ้ามันเท่ากับ 1 นะ นี่ แล้วเราก็ใส่ semicolon ปิดแบบนี้ หลังจากที่เราเขียนบรรทัดที่ 2 เสร็จเนาะเราก็เมื่อคืองี้ครับ ถ้าคุณไม่ได้ใส่ตัว semicolon เนี่ย แล้วคุณกด enter นะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะ error ครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ แบบนี้นะครับ คือถ้าคุณเคาะลงมาปุ๊บแล้วมันเกิดวรรคเกิดขึ้นอะแสดงว่าเออ ตอนนี้คุณกำลังจะทำงานในส่วนของ if ละ ผมอาจจะบอกว่าถ้าสกอร์เท่ากับ1นะ ผมให้ print true ออกมา แบบนี้ เออ ต่อไป else ครับ ใช้ else ช่วย คือ else เนี่ยเราไม่ต้องไปเขียนทำ condition อะไรให้มันแล้วครับ else มันก็คือแบบถ้านอกเหนือจากที่เรากำหนดมันจะแจ้งส่วน else หมดนะครับ ผมก็จะพิมพ์บอกว่า0แล้วกัน เอ้ย บอกว่า false แล้วกัน แบบนี้นะครับ ผมก็กด run ครับปึ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะแจ้ง true เอ้ย เดี๋ยวผมขอเคลียร์ output หน่อย โอเค แล้วถ้าผมทะลึ่งเปลี่ยนสกอร์เป็น0ล่ะนะครับ มันก็จะแจ้ง false นะครับ นี่ก็คือส่วนแรกเนาะ ก็คือการใช้ if กับ else เนาะ ต่อไปก็คือการใช้ elif <laughs> elif เดี๋ยวผมจะขอคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ก่อนนะ เออ คือจริงๆผมก๊อปมาเลยก็ได้นะ จริงๆผมไม่น่าจะ เออ นั่นดิ สมมติว่า สมมติมี if ละ ผมอยากใช้ elif check นะครับ ซึ่ง elif อะเราต้องเขียน condition ให้มัน ผมก็จะบอกว่า เออ ถ้าสกอร์อะเท่ากับ2นะ เอ้ยไม่ ผมอาจจะบอกว่าถ้าสกอร์เท่ากับ0อะ ผมก็จะพิมพ์ว่า false แบบนี้นะ แต่ถ้ามันนอกเหนือจากนั้นอ่ะ ผมจะแจ้งว่า error แล้วกัน แบบนี้ แล้วผมก็กด run ครับปุ๊บ ผมก็ยังได้ false นะ มันก็จะทำส่วนตรงนี้ เพราะว่าสกอร์ผมอะเป็น0ถ้าสมมุติว่าสกอร์ผมอะดันทะลึ่งเป็น3แบบเนี้ย แล้วผมกด run นะปุ๊บ มันก็จะแจ้ง error ครับ เพราะว่ามันไม่ตรงกับ 2 เงื่อนไขที่เรากำหนดก่อนหน้านี้ อันนี้ก็จะเป็นใช้ if else if แล้วก็ else เนาะ โอเค มาในส่วนที่น่าจะเยอะและยาวที่สุดแล้วครับ ก็คือส่วนของการเขียนเช็คเกรดครับ เขียนเช็คเกรดเป็นอะไรที่ยาวนานมาก แต่ว่าทุกคนต้องเคยเจอ <laughs> ถ้าเรียนเขียนโปรแกรมยังไงก็ต้องเคยเจอ ผมอาจจะกำหนดว่าอาจจะมีคะแนนสัก88 คะแนนแล้วกันแบบนี้นะครับ ส่วนแรกครับ เกรดมันก็ต้องมีผมคือถ้าอย่างสไลด์อะผมมี A B บวก B C บวก C D บวก D แล้วก็ F เนาะเยอะ แต่ว่าสู้ไปครับทุกคนนะสู้ไว้ let's go if ครับ if กันมาก่อนนะครับ ผมก็เช็คก่อน score A เนี่ย เกรด A เนี่ย มันจะต้องเกิน ผมไม่มั่นใจว่าบางที่เขา85หรือเปล่านะ แต่ว่าตามหลักเราผมเอา 80 แล้วกัน มันควรจะมากกว่าเท่ากับ 80 เนาะแบบนี้ แล้วทีเนี้ย บางทีอ่ะเรา ผมสังเกตนะ ผมเห็นหลาย ๆ ที่เขียนอ่ะเขาลืมใส่ and บอกด้วยว่าสกอร์นะ ต้องน้อยกว่าเท่ากับ 100 แบบนี้ get ปะแบบละเอียดอ่ะเออคือบางที่เขาไม่ละเอียดเว้ยเขาแค่แบบเออ80ไง จบนี่ print A จบ แต่ด้วยความที่สำหรับผมนะ ผมพยายามสอนโดยการที่มันอาจจะมี error เกิดขึ้นได้ตลอด สมมุตินะ คือถ้ามันเกิน 80 80 ไปเรื่อยๆอ่ะ คือในตอนที่เรา run โปรแกรมมาครับ มันไม่เกินอยู่แล้วครับ มันไม่เกิด error อยู่แล้ว เออ แต่ถ้าวันดีคืนดีนะ สมมตินะ คนคีย์เกรดอาจจะทะลึ่งไปแบบว่า เฮ้ย เด็กคนนี้800อย่างเงี้ย เออ สมมตินะ มันก็ยังแสดง A ถูกต้องไหม แล้วเราก็จะไม่รู้ error ที่เกิดขึ้น เราก็จะไปรู้อีกทีวันที่แจ้งคะแนนวันที่แจ้งเกรดออกมา ซึ่งแบบ เฮ้ยทำไมกูได้800วะ เก่งเกิน ใช่ไหม เออ ซึ่งบางครั้งอ่ะมันเป็น error ที่มันอาจจะไม่ได้เกิดตอน run หรอกครับ ผมก็คิดไม่ออกด้วยซ้ำครับ ตอน run ผมจะ run ยังไง ให้มันเกิดใช่ไหม เออ จะ run ยังไง แต่เอาเป็นว่าถ้าเอาเป็นว่าเขียนกับผมก็ใส่ไปก่อนนะครับ ใส่เงื่อนไขเยอะๆไปก่อน <laughs> นะครับ ก็ เผลอกดลบไปละ <laughs> ก็สกอร์เนาะ แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ100นี่ครับ เราก็จะสามารถเช็คได้ละ คือถ้าอย่างเงี้ย แล้วเราไปทะลึ่งใส่ else อะสมมตินะ อันนี้ผมสมมติผม print A ออกมาแบบนี้ เออ แล้วจากนั้นผมก็ else ครับ ผมบอกว่าถ้ามันผิดเงื่อนไขนะ ผมจะแจ้งเลยเกิดข้อผิดพลาด เอ้ย ไม่ ต้องเขียน error score แล้วกัน สมมติ คือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นได้หรืออาจจะเกิดขึ้นนะ สมมติแบบนี้ แล้ว ในกรณีที่เราไม่เขียนเช็คไว้ครับ เราเขียนแค่แบบ ทะลึ่งเขียน101อะสมมติ แล้วเรากด run นะครับ กด run เอ้ย ไม่เห็นตาลาย ขออภัยครับ โอเค ไม่ ผมลืมปริ้น โอเค กด run ใหม่ นี่ครับ มันก็จะแจ้ง error score แล้วถ้าสมมุติว่าผมไม่เขียนล่ะ ผมเอาแบบผมเอาแค่เนี้ย เออ แล้วผมกด run เลย ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันแจ้ง A ทันทีครับ เออ ซึ่งถามว่ามันถูกต้องไหม แบบคะแนนหูแบบเราตอนประกาศ เขาเรียกว่า ตอนประกาศการเก็บคะแนนต้นเทอมบอกว่าเราจะมีคะแนนทั้งหมด100คะแนนนะ แต่ไอเด็กนี่นั้นได้101เฮ้ย เก่งเกิน สงสัยแบบ จิตวิสัยดีนะครับ ก็จะประมาณนี้ พอเราเขียนเช็คปุ๊บ มันก็จะแจ้ง error ทันทีว่า เออ มัน error score นะ คนที่เขาคีย์สมมตินะ จินตนาการ คนที่เขาคีย์ข้อมูลอาจจะแบบว่า มา error score ได้ไงวะ เราก็ไปดู เขาก็จะกลับไปดูเอ้ย ใช่แล้วเขียนผิดเว้ย ไม่ใช่101แต่เป็น10คะแนนอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้เรากลับมา 89 เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งเอ้ยถ้าลอง 89ล่ะ ถ้าเรากด run ล่ะจึ๊บ เนี่ยครับมันก็แสดง A เนาะ เพราะว่าเราบอกว่ามากกว่าเท่ากับ 80 อ่ะ เราจำ 80 ไว้นะ เราบอกว่ามันต้องน้อยกว่าเท่ากับ 100 หมายความว่าถ้าค่าสกอร์มันต้องอยู่ระหว่าง 80 จนถึง 100 ซึ่ง 89อ่ะมันอยู่ระหว่าง 80 ถึง 100 มันเลยแสดง A ออกมาแบบนี้นะครับผม ต่อมาครับ else if มันไม่ได้มีเงื่อนไขแค่ A อย่างเดียว จริงไหมนะ โอเค เราก็สกอร์เหมือนเดิม อาจจะตาลายนิดนึงนะทุกคน พยายามเพ่งเล็งไว้ <laughs> เพ่งเล็งเพ่งเล็ง เขาจะบอกว่า 75เนาะ คือ ก็น่าจะมี B บวกเหมือนกันนะ ผมว่าหลาย ๆ มหาลัยน่าจะมีแหละครับ น่าจะไม่ A B C ไปเลย น่าจะ A B บวก B อย่างนี้เนาะ เราก็ละเอียดหน่อย โอเค สกอร์ครับ น้อยกว่าเท่ากับ 79 แบบนี้ เออ แล้วเนี่ยเราก็ปริ้นออกมา เราก็ปริ้นเป็น B ออกมา เออ B บวกแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าใครเขียนไม่ทันนะครับ กด stop คลิปจุดนี้ไว้ก่อน แล้วก็เขียนไว้นะครับผม ส่วนใครที่ทันตามมาต่อครับผม ซึ่ง 75 ถึง 79 เนาะ เราจำง่ายๆเลย ระหว่าง 75 ถึง 79 เนี่ย ถ้าเด็กคนเนี้ยได้ 76 มันจะต้องแสดง B บวกออกมา จริงไหม เออ ต่อไปครับ ต่อไป else if เงื่อนไขต่อมา ก็คือสกอร์เหมือนกัน ผมจะพยายามไม่ก็หวังเนาะ เพราะว่าผมอยากเขียนไปทีละจุดเพื่ออธิบายเนาะ มันจะได้ไม่ไวเกินไปเนาะ โอเค ผมก็ and ครับ คืออันเนี้ยสกอร์70ละ 70 จนถึง74ครับ ต้องน้อยกว่า 74 เนาะ เพราะว่า 75 เนี่ยจะเป็นเกรดของ B บวกนะ ผมก็ใส่ไป แล้วผมก็ print ครับ print เกรดเออเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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  print B ออกมาไม่แบบนี้นะครับ โอเค ใครไม่ทันก๊อปเอ้ย ใครไม่ทันใจเย็น stop คลิปแล้วก็เขียนตามเนาะ โอเค ต่อไป else if ตัวต่อมาครับ else if ตัวต่อมาก็สกอร์เหมือนเดิมนะ ลองคิดดูครับ ตัวต่อไปคืออะไรครับ ตัวต่อไปคืออะไรครับ 65 ครับ 65 และสกอร์มันต้องน้อยกว่าเท่ากับ 69 เนาะ แบบนี้ เราถึงจะ print C บวกนะ print C บวก นี่ แบบนี้นะครับลุยกันต่อครับ else if นะ สกอร์ต่อมา ก็คือต้องน้อยกว่าเท่ากับ เอ้ย ต้องมากกว่าเท่ากับ 60 และสกอร์เนี่ยต้องน้อยกว่าเท่ากับ 64 นะ โอเคปริ้นครับ เรื่องนี้เราก็จะใส่ C เนาะ เออ คะแนนอยู่ที่ 60 ถึง 64 เนี่ยเราจะใส่ C เนาะ โอเคครับ ต่อไปครับ else if ครับ เราก็ใส่สกอร์เข้าไปนะ แล้วทีเนี้ยเรามาถึง C ละ ต่อไปเราก็ต้องไป D บวกเนาะ D บวกมันต้องมากกว่าเท่ากับ 55เฮ้ย ขออภัยครับ มากกว่า 55 แล้วสกอร์มันต้องน้อยกว่าเท่ากับ 59 เนาะ โอเค เราถึงจะ print D บวกออกมาแบบนี้นะครับ โอเคลุยกันต่อลุยกันต่อ else if ต่อมาครับ score ครับ score มันต้องมากกว่าเท่ากับ 50 และสกอร์เนี่ย มันจะต้องน้อยกว่า เท่ากับ 54 โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะปริ้นเป็นตัว D ออกมา S S ต่อไปก็จะเป็นF ละ จริงๆ หลายๆ คนอาจจะตั้งคำถามว่า เฮ้ยพี่ ทำไมเราไม่เอา else ก็ else เราก็แจ้งว่าติด F ไปเลยไม่ได้เหรอทำไมเราถึงมาไว้ใน else if ล่ะ คืองี้ครับ else เนี่ยเราพยายามจะเก็บ error เนาะ พยายามจะเก็บ error ที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอะคือไอตัว else if ของเกรด F เราอะมันมีกรณีที่มันชัดเจนอยู่แล้วครับ มันไม่ได้จะเป็น F ตลอดนะ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ไปเขียนใน else แล้วกัน คือ else เนี่ยเราจะเอาในกรณีที่เราไม่รู้อะเออ ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเนี่ย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นอะเราก็จะรู้ทันที เราก็ใช้ else ซึ่ง F อะมันไม่ใช่ error get ปะเออ สมมตินะ สมมติ else เราผมบอกสกอร์มากกว่าเท่ากับ0เห็นไหมคือถ้าในกรณีที่เขาทะลึ่งใส่-1เนี่ย เออ มันก็จะไปแจ้งเกรด F get ปะหรือเขาอาจจะทะลึ่งใส่200อย่างเงี้ยไอ้จุดๆเนี้ยเราก็ไม่มั่นใจอีก ถ้าอย่างใส่200เนี่ยคือ if ตอนด้านบนอะที่ผมเขียนไว้อะผมอาจจะเช็คไม่ดีก็ได้ แต่ถ้าในกรณีผมเช็คดีแล้วอะแทนที่มันจะแจ้ง error ให้เราอะมันก็ไม่แจ้งครับ มันก็จะไปแจ้งติด F ซะงั้นครับ get ปะเออ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็เลยต้องเอา F อะมาเขียนไว้ในส่วนของ else if นะ เราจะไม่เอาไปไว้ในส่วน if เออ เราจะไม่เอาไปไว้ในส่วนของ else เนาะ เราบอกว่าจะบอกว่ามากกว่าเท่ากับ 49 แล้วกัน น้อยกว่าเท่ากับ 49 นะ เออ เออ เดี๋ยวขอไป ผมก็ปริ้นออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ f นี่ กรณีที่เหลือก็จะเป็นกรณีที่มันเกิด error ละ ถ้าใครเขียนไม่ทันก็อ่ะเนียบกด stop คลิปไว้ โอเค นะครับ โอเค ส่วนใครที่เขียนทันก็ลุยกันเลยนะครับ มา เราก็จะลองเปลี่ยนคะแนนสักหน่อย สมมุติว่าผมอยากลองสัก71แล้วกัน 71ครับปึ๊บ B ครับ ถูกต้องไหม70 74ถูกนะ แล้วถ้าเราลอง74ล่ะ อยากรู้ error ไหมนี่74ก็ยัง B นะนี่เอ้ย แล้วถ้า48ล่ะ 48 ผมกด run ครับปึ๊บF ครับ แล้วถ้าสมมติผมทะลึ่งใส่ติดลบล่ะ ติดลบปุ๊บ ไม่แจ้ง error ทันที เอ้ย ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ถ้างั้นลองอะเก่งเกินคะแนน 200 แล้วกัน นะ ผมก็กด run เลยจื๊บมันก็ยังบอก error score อยู่ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนแรกนะครับ ก็คือการเขียน if else ในการทำเป็นระบบเช็คคะแนน เช็คคะแนนเช็คเกรดนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อมาที่อยากให้ทุกคนลองหัดทำดูนะครับ ก็คือการทำระบบทำโปรแกรมแปลงค่าจากฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียสเนาะ แล้วก็ลองแปลงจากเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์ดู นะครับ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งผมก็จะบอกว่า ถ้า 60 ฟาเรนไฮต์เนี่ย มันจะเป็นกี่เซลเซียสเนาะ แล้วถ้า 35 องศาเซลเซียสเนี่ย จะมีค่าเป็นฟาเรนไฮต์เท่าไหร่ ให้ทุกคน stop คลิปไว้เนาะ โอเค stop คลิปไว้แล้วลองไปทำตามดูนะครับ แล้วถ้าใครทำเสร็จแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยกันนะครับผม ซึ่ง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเฉลยนะครับ ก็เราจะเห็นเลยว่า คือ เซลเซียสเนี่ย เราสูตรของเราก็คือฟาเรนไฮต์เนาะ ใส่โยนฟาเรนไฮต์เข้าไปปุ๊บ60ลบ32นะ แล้วก็คูณ5หาร9แบบนี้ ซึ่ง อย่าลืมนะลำดับทางคณิตศาสตร์นะผมก็ ทำวงเล็บก่อนปุ๊บอันนี้ก็ทำไป อันนี้ก็ทำนะจากนั้นก็จับมาคูณกันปุ๊บมันก็ print sum เซลเซียสออกมาก็ได้ 15.55557 เนาะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ตรงตามนี้เนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะลำดับวงเล็บอะไม่ถูกต้องเนาะ เพราะว่าถ้าเราลำดับวงเล็บถูกต้องเนี่ย มันจะแสดงค่าได้ถูกต้องนะ คือบางทีเราอาจจะจับตัวแปรจับตัวเลขนั้นตัวเลขนี้มาใส่ถูกแหละ แต่เราลำดับไม่ถูกเฉยๆนะครับผมไม่เป็นไรเนาะ ส่วนตัวต่อมาก็คือสร้างโปรแกรมคำนวณ BMI นะครับ จากสูตรก็คือ BMI เนี่ยมันจะเท่ากับน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมเนาะหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองซึ่งส่วนสูงอ่ะต้องเป็นเมตรนะ คือเราอาจจะต้องไปดักเพิ่มว่า ถ้าผู้ใช้ดันทะลึ่งป้อนเป็นไอเขาเรียกว่า ป้อนเป็นเซนติเมตรเข้ามาเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ โอเค ก็ต้องเช็คนะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบ้านเนาะ จริงๆผมก็อยากเฉลยแหละ แต่ว่า อยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับผม ซึ่งก็จริงๆ ถ้าตารางเนี่ย ผมพยายามจะ จริงๆต้องเรียกว่าไม่เชิงว่าขี้เกียจเนาะ ถึงไม่ได้มีตารางมาเทียบให้ แต่คือผมอยากให้ทุกคนอะ ลองไปหาตารางที่เขาบอกค่าเอง บอกค่าให้เรา แล้วเราก็ลองไปเขียนคำนวณ แล้วก็ลองแสดงออกมาว่าเราตรงกับเขาไหม คือพยายามจะให้ฝึก solving problem ก็คือการแก้ปัญหา คือถ้าอย่างผมเฉลยให้หมด คือบางทีเราขี้เกียจครับ เราดูคลิปปุ๊บแล้วเราแบบ อ๋อ กูไม่ต้องทำก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวแม่งก็เฉลยกูหมดเนี่ยใช่ไหม ผมเฉลยปุ๊บผมก็ เออ เหมือนจะเข้าใจนะ แต่ว่าบางอย่างเราไม่ได้ครับ นี่คือ solving problem เราไม่ได้นะครับ เพราะปัญหาการใช้ if else if else อย่างเงี้ย คือมันใช้แก้ได้หลายปัญหาเนาะ เออ ซึ่งมันเลยเป็นบทที่ผมอะไม่อยากจะเฉลยให้เยอะ คืออยากจะให้ลองไป แก้ดู เออ ลองเขียนตามดู เออ ไอ้นี่มันบอกงี้ ไอ้นั่นบอกงั้น เออ ลองเขียนเช็คดู ลองปรับนั่นปรับนี่ดู แล้วเราลองรัน ถ้ามันได้ เราจะเกิดการเรียนรู้ครับ เราก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าฉันมีปัญหาอื่นใช่ไหม ฉันก็ลองไปหาดูดิ ลองตารางเทียบดู ลองจับสมการคณิตศาสตร์ที่เขาให้มาดู แล้วลองเอามาใส่กับ if else ดู เออ เราก็จะเกิดการแก้ครับ เกิดการกระตุ้นนะ solving problem เราก็จะพัฒนาขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเขียนโปรแกรมเนาะ สิ่งสำคัญก็คือ อย่าไปเขียนตามอย่างเดียว เราต้องพยายามคิดด้วย คิดตาม แล้วก็คิดต่างด้วย คือถ้าอย่างผมสอน if else อย่างเงี้ย ผมอาจจะแบบว่าผมอาจจะสอนแบบนี้ แบบนี้ ตรงตามสไลด์เป๊ะ คุณอาจจะเกิดช่วงคำถามขึ้นมาในหัวว่า เอ้า แล้วถ้าฉันเขียนแบบนี้ล่ะ มันจะเป็นอะไรไหม พอมันเกิดคำถามขึ้นมาครับ สิ่งที่คุณควรทำคือ stop คลิปผม แล้วคุณก็ลองเขียนตาม ลองเขียนสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวคุณอะ เออ พอคุณลองปุ๊บ เออ มันก็ไม่ error นี่ เออ หรือว่า เฮ้ย อ๋อ มัน error ว่ะเนี่ยครับ คุณก็ได้เรียนรู้มากขึ้น เพราะงั้นการเริ่มเขียนโปรแกรมที่ดีนะครับผม ก็ควรจะมีการตั้งคำถามนะครับ ไม่ควรจะดูทำตาม ดูทำตามอย่างเดียวนะ เราควรจะตั้งคำถามกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วย ซึ่งถ้าใครมีคำถามเนี่ย สามารถถามได้เลย ผมว่างผมจะไปตอบให้แบบละเอียดยิบนะครับผม ซึ่งโอเคสำหรับวันนี้บทที่ละเอียดที่สุดอย่าง if else if เนาะ แล้วก็ else ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครมีคำถามก็ถามได้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม บ๊ายบายครับ